สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินกันนะพี่โบ
ผมดันไหมพร้อมไหมครับ เริ่มครับ
ค่ะ พี่ค่ะวันนี้ยื่นแจ้งความ มีรายบุคคลมีใครบ้างคะ
คือถ้ารายบุคคลก็จะมีท่าน เลขาพรรคครับผมของ ก้าวไกลฮะ แล้วก็จะเป็นแอดมินเพจนะครับผมน่าจะประมาณนี้ฮะ
จำนวนกี่คน
ถ้าเป็นบุคคลก็น่าจะ2คนครับผม
ในข้อหาคะ
ก็ข้อหา <coughs> หมิ่นประมาทนะครับผมหมิ่นประมาทแล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาครับผม
จากกรณีไหนครับ
จากกรณีที่เอารูปท่านนายกขึ้นคู่กับท่านธรรมนัสนะครับผมแล้วก็มีข้อความที่ เป็นการหมิ่นประมาทนะครับ
สองคนเลขาพรรคกับใครนะคะ
เลขาพรรคกับแอดมินเพจนะครับผมเพราะว่าถ้าอีกท่านหนึ่งเนี่ยผมดูตามที่ถอดเทปมาแล้วเนี่ย ท่านจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่าน จะพูดเรื่องเป็นการ โต้แย้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมากกว่าครับผมครับ ก็คือ แจ้งความหรือดำเนินคดีไปตามข้อมูลที่ตรวจพบนะครับ
แล้วมีส่วนอื่นเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหมคะ
ส่วนอื่นก็คงจะไม่มีฮะก็ต้องดูว่าจะมีใครที่แบบ กระทำการหรือว่าเป็นการดูหมิ่นท่านนายกเพิ่มอีกครับต้องตรวจสอบดูครับผม
กรณีโควิดหรือวัคซีนอะไรต่างๆนี้มีการตรวจสอบแล้ว
อ๋อนะมีการตรวจสอบและมีการดำเนินคดีไปบ้างแล้วครับผมส่วนนั้นก็คือพวกที่บิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนอะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าที่บิดเบือนกรณีที่ว่าอ้างว่าไม่ให้เอกชนนำเข้า ก็ดำเนินคดีแล้วครับผม
แล้วตามเรื่องของคุณธนาธรตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
คุณธนาธรนี่เท่าที่ทราบนี่ก็ทราบว่า
เรื่องวัคซีนแอสตรา
คุณธนาธรท่านมายื่นขอ เพิ่มพยาน แต่ไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนจะ ดำเนินการอย่างไรนะครับผม ครับ
16
ท่านนายกได้มีการกำชับหรือสั่งการอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับการตรวจตราไหมคะ
อ๋อไม่ ครับผมไม่ได้มีครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นหน้าที่ในส่วนที่ท่านตั้งให้ผมเป็นคณะทำงานในส่วนนี้ครับผม ท่านไม่ได้มากำชับหรือมาสั่งการอะไรเป็นพิเศษครับ
แล้วก็มันจะมีกรณีที่ว่า หมิ่นสถาบันนะคะท่านทนายก็คือว่าในโพสต์ของท่านนายกเองมีการติดตามมอนิเตอร์เรื่องของคอมเมนต์ไหมคะเพราะว่ามีพบว่ามีการหมิ่นประมาท
กรณีหมิ่นประมาทสถาบันนี้ถ้าเกิดตรวจพบก็จะดำเนินการกล่าวโทษทั้งหมดนะท่าน ครับผมครับ
แต่ก็มีการรวบรวม
มีครับผมมีรวบรวมอยู่ครับผม ครับ
นิดหนึ่งเพื่อความชัดเจนมีดำเนินคดีหนึ่งแอดมินเพจพรรคก้าวไกลแล้วก็
ครับผม
ระบุชื่อไหมนายชัยธวัฒน์ถูกไหม
ก็เลขาพรรคครับผมครับครับผม
เลขาพรรคกับอีกคนหนึ่งคือ
อีกคนหนึ่งนี่จะเป็นลักษณะ
โดนไหมฮะธีรัชชัยนี่โดนไหมฮะ
ธีรชัยนี่ท่านจะเป็นลักษณะเป็นการพูดในลักษณะที่ว่า โต้แย้งคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับในประเด็นที่ขึ้นโพสต์ข้างหน้าตาม
อันนี้คือแจ้งสอง
ครับผมครับ
แอดมินเพจนี่คือทราบชื่อไหมคะหรือว่าแจ้ง
เดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบครับผมครับ
ก็คือแจ้ง
เพราะว่า เราตรวจข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ปรากฏนะ
ค่ะ ก็คือแจ้งไปว่าเป็น แจ้งความตัวแอดมินเพจ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับผมครับ
มีเอกสารอะไรขอโชว์ insert หน่อยไหมพี่
เอกสารก็จะมี
พี่ออฟฟิศค่ะ
ยื่นให้ตำรวจก็ได้นิดนึงพี่ขอเป็นภาพ insert หน่อยครับผมรบกวนหน่อย วางไว้ก่อนนะครับรบกวนนิดนึงครับ อันนี้ถือว่าเข้าข่าย ความผิดพรบคอมด้วยไหมครับจะดำเนินการตรงนี้ด้วย
ด้วยครับด้วยครับพรบคอมด้วยครับ
สรุปงั้นวันนี้ก็คือแจ้ง2ข้อหากับ2คน
ครับผมครับ
ก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพรบคอม
แล้วก็พรบคอม
มาตรา 20มาตรา
มาตรา14ครับ
14พรบคอมมาตรา14นำข้อมูลเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่